น้ำตาล ใส่หวานหวานมันจั่งตัดส้ม บ่พอกินส้มติ
โอ้ย ทองดำที่ดันหยังขนาดนั้น
ส้มบักค้อ ส้มบักค้อ บักค้อ อึ๊บ แม่ย่าส่งมาให้แต่บึงกาฬ ไปมากินส้มบักค้อกัน
อืม แบบบ่ย้านเผ็ด
บ่เผ็ด
โอ้โฮ
ชูรส บ่มีไผเห็น มาไปซิมเบิ่งก่อน
อืม กิน
น้ำตาอีก มันบ่เผ็ดเลยแม่นบ่
หึ
มันบ่เผ็ด
เอ้ยมันเหมือน เอ่อ ไข่ไก่อะ ไข่ไก่นกกระทา ไข่นกกระทา
มากินส้มบักค้อกันดีกว่า อืม เห็นบ่
เขากินนะ
อืมบ่ส้มเลย
เขากินนะอัน
เดี๋ยวแม่ให้ไปหนึ่ง อืม อืม กินในได้เลยเนาะ เอ้า บ่เคยกินจักเทื่อเลยนะ บ่รู้จักบักค้อคืออิหยังแม่ว่าซั้น <laughs> ซดน้ำไปนำจั่งนัวใส่กัน
<laughs> จุ่ม
บ่ส้ม ซดใส่อีก แซ่บบ่ รู้จักไปบัดนี้บักค้อ
จักแล้ว
<laughs> ต้มบักค้อ บักค้อมาไกลแต่บึงกาฬเลยเดะนี่ แล้วเฮ็ดส้มบักค้อ เปลือกแกะใส่ ย่าแกะข่ามาให้พร้อม พอดีเลยนึ่งใส่ปลามื้ออื่น เอาจักคำเนาะ มันยำบ่ได้ดอก มันลิ้นเละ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 เอาล่ะ